เขมรผวากลัวไทยกับเวียดช่วยกันปิดทางออกทะเลหลังเห็นท่านแม่ทัพจับมือตัวแทนเวียดนาม สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับประเด็นความขัดแย้งกับประเทศไทยนะครับล่าสุดพวกเขาก็มีเรื่องให้ต้องผวากันบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมามีแต่ข่าวความมั่นหน้าและสร้างข่าวปลอมโจมตีประเทศไทยโดยเรื่องนี้มันมีสาเหตุมาจากการที่ท่านแม่ทัพกุ้งนะครับได้แชะภาพออกสื่อกับตัวแทนจากเวียดนามเมื่อวานนี้นะครับโดยท่านได้พูดแค่สั้นๆเอาไว้ว่าต่อไปเราคงจะพูดคุยพบปะกันมากขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์และพัฒนาแลกเปลี่ยนความรู้ทางการทหารน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรสำหรับชาวบ้านชาวช่องแต่สำหรับชาวหลังกำแพงนี่ถึงกับผวาเลยนะครับนั่นก็เพราะว่าพวกเขามองไทยกับเวียดนามเราเป็นศัตรูมาตลอดยังไงล่ะครับดังนั้นเมื่อเห็นศัตรูทั้งสองมาจับมือกันแบบนี้พวกเขาอาจจะงานเข้าเอาได้ง่ายๆแถมศัตรูทั้งสองประเทศที่ว่าเนี่ยนะครับยังขนาบซ้ายขวาบ้านตัวเองไว้อีกต่างหากแล้วยังมีแสนยานุภาพทางการทหารที่ห่างไกลกันสุดกู่เมื่อเทียบกับประเทศของพวกเขาและสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเขาพากันผวาก็คือหากมีการขัดแย้งกับสองประเทศนี้หรือสองประเทศนี้ร่วมมือกันขึ้นมามันอาจจะทำให้กัมพูชาถูกปิดทางออกสู่น่านน้ำสากลเอาได้ง่ายๆครับเพราะเมื่อลากเส้นอาณาเขตทางทะเลแล้วหากไทยลากจากจังหวัดตราดและเกาะกูดแล้วเวียดนามลากจากเกาะฟูกวกเส้นพื้นที่ทับซ้อนมันก็จะปิดชายฝั่งกัมพูชามิดเลยนะครับมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยถึงกับผวาเมื่อเห็นภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วมันก็มีผู้สื่อข่าวทางฝั่งเขมรนะครับเขาเอาเรื่องนี้มารายงานต่อประชาชนโดยเขาบอกเอาไว้ว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันเพื่อตัดแบ่งเขตแดนทางทะเลของกัมพูชาโดยแบ่งกันคนละ สามหมื่น ตารางกิโลเมตรและยังปิดเส้นทางเดินเรือไม่ให้กัมพูชาออกสู่ทะเลหลวงหรือน่านน้ำสากลดังนั้นเพื่อป้องกันน่านน้ำของกัมพูชาสมเด็จหรือผู้นำจำเป็นต้องรีบลงนามในอนุสัญญากฎหมายทางทะเลของสหประชาชาติหรืออันคลอสโดยด่วนและควรจับมือกับสหรัฐอเมริกาทำสัญญาขายทรัพยากรแร่บางส่วนในทะเลให้กับอเมริกันแล้วนำเงินมาซื้ออาวุธเพื่อป้องกันประเทศหยุดพึ่งพาต่างชาติเสียทีเพราะมีเพียงการที่เราเข้มแข็งด้วยตัวเองเท่านั้นคนอื่นถึงจะเคารพเรานะครับเป็นตุเป็นตะไม่รู้หรอครับว่าผู้นำตัวเองเนี่ยกลัวการเข้าร่วมอันครอสจะตุยอยู่แล้วเพราะมันจะทำให้เขมรเสียพื้นที่ทางทะเลอีกเยอะเลยมันเลยไม่ยอมเข้าร่วมมีแต่ไปขี้ตูเอาของคนนั้นคนนี้จนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ คราวนี้เราลองมาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตเขมรที่มีต่อเรื่องนี้ดูบ้างนะครับว่าพวกเขานั้นจะคิดยังไง คนแรกบอกว่ายึดแนวทางเสรีนิยมดีกว่าคอมมิวนิสต์เวลาฉุกเฉินใครจะกล้าออกหน้าทุกวันนี้พวกมันรุมถึงเขมรหมดแล้วคนเขมรต้องรวมพลังกันถึงจะแข็งแกร่งได้ คนต่อมาบอกว่าถึงเวลาต้องไล่บี้ฮุนเซนนะครับ อีกคนเข้ามาบอกว่าแจ้งให้ทราบว่าเพื่อนบ้านทางตะวันออกกำลังจะได้อาวุธนิวเคลียร์ อันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงไทยหรือเวียดนามนะครับคนต่อมาเข้ามาบอกว่าไม่รู้จักหรอกกฎหมายทางทะเลอันคลอสมันไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของรัฐบาลนี้เขารู้แต่กฎการลบสัญชาติและจับฝ่ายค้าน คนต่อมาเข้ามาบอกว่าเกินไปแล้วพวกโจรที่บุกดินแดนเขมรต้องพินาศ คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่าให้สหรัฐส่งทหารเข้ามาเลยก็ได้ครับยอมเป็นลูกน้องอเมริกายังดีกว่าเป็นลูกน้องยวนหรือเสียมครับสมเด็จตอนนี้ก็ทำมาหากินกับอเมริกาและจีนได้แล้ว คนต่อมาบอกว่าไม่มีทางแล้วที่เขมรจะหลุดจากพันธะอินโดจีนเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่า สองชาตินี้ไม่มีประวัติความจงรักภักดีต่อเขมรและบรรพบุรุษเขมรมองว่าสองชาตินี้เป็นศัตรูก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สองชาตินี้ไม่มีความซื่อสัตย์กับเพื่อนมีแต่พวกเขาเอาเปรียบเขมรหวังว่าคนเขมรที่สนับสนุนพวกยวนจะตื่นได้แล้ว คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่าความคิดดีนะฉันสนับสนุนขอให้อเมริกาใช้กำลังทหารในกัมพูชาเพื่อปกป้องเราจากเพื่อนบ้านผู้รุกราน คนต่อมาเข้ามาบอกว่า นี่หรือเพื่อนกันมานับสิบปีเวลาเราลำบากถ้าเราไม่เข้มแข็งก็ไม่มีใครช่วยเรา นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตเขมรนะครับก็จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยพากันผวาจากความหลอนกันไปเองพอสมควรผมว่าน่าจะเป็นเพราะตัวเองนั้นมีความคิดตลบตะแลงชอบแทงข้างหลังคนอื่นจนกลัวว่าคนอื่นเขาจะทำแบบตัวเองบ้างนะครับแล้วดูความคิดเขาสิครับขอให้อเมริกาส่งทหารเข้ามาป้องกันประเทศ ลืมไปหรือเปล่าครับว่าตัวเองเอาเงินลงทุนพี่จีนไปตั้งเยอะบางโครงการยังไม่สำเร็จเลยก็มีไอ้ที่เสร็จแล้วก็ยังติดสัญญาสัมปทานอีกเป็นชั่วอายุคน ดึงอเมริกาเข้ามาตอนนี้คิดเหรอครับว่าพี่ใหญ่จะแฮปปี้ การดึงสองมหาอำนาจเข้ามาพร้อมกันมีแต่จะเร่งให้ประเทศพังพินาศเท่านั้นเลยครับเมน มันจะไปส่งผลดีอะไร ตอนแรกที่เห็นท่านแม่ทัพเนี่ยมาชักภาพร่วมกับตัวแทนเวียดนามนะครับ ผมเองก็นึกสะใจอยู่แล้วแหละครับ คิดว่าผู้นำเขมรที่เที่ยวไปฟ้องประเทศนั้นประเทศนี้มันจะต้องเจอแบบนี้ซะบ้างนะครับ เพราะถ้ามันคิดเป็นเนี่ยมันคงจะรู้ว่าพันธมิตรที่วิ่งไปฟ้องอย่างมาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ยคงจะอ้อมอ่าวไทยมาช่วยรบไม่ไหวแน่ๆนะครับ แถมยังไม่รู้ด้วยว่าประเทศเหล่านั้นเขาจะเอาด้วยหรือเปล่าสำหรับการที่ต้องงัดข้อกับประเทศไทยโดยใช้แต่ข่าวปลอมเป็นเครื่องมือแบบนี้ แล้วมันก็จริงตามคาดครับ ภาพการกระชับความสัมพันธ์ของท่านแม่ทัพทำให้พวกมันหลอนได้จริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นเลยครับ ท่านแม่ทัพบอกว่าแค่เป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ทางการทหารเท่านั้น ยังไม่มีการจับมือรุมเขมรแต่อย่างใด ทั้งๆที่ในใจของพวกเราอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นก็ตาม ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ